นี่ก็จะเป็นถาด เออตอนแรกคิดว่าแบบใหญ่เหมือน อุ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแจงจะพาทุกคนมาทาน ไหตี้เหลาฮอตพอตเป็นร้านชาบูหม่าล่าหม้อไฟเจ้าดังจากจีนนะคะ สาขาที่แจงมาเป็นสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ พอเรามาถึงนะคะก็ยังไม่ได้เข้าไปเพราะว่าคนเยอะมาก เราก็ต้องต่อคิวนะคะ ซึ่งไฮไลท์ของร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นบริการระหว่างรอมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า
ก็จะมีน้ำต่างๆนานา แล้วก็มีเกมให้เล่นด้วย นี่ก็จะเป็นเกมเศรษฐีนะคะแล้วก็
หมกลุกจีน
โดมิโนด้วย อันนี้ก็จะเป็นโซนไอศกรีมนะคะ มีพวกแบบเนสเล่ ก็กดได้ด้วย
ขอเชิญคิวที่ 5มารับบริการค่ะ
ใส่
ไปแล้วครับ เห็นของหวานไม่ได้ เห็นน้ำตาลแล้วสู้ตาย มาละ มาละ เห็นของหวานไม่ได้เลย
6号到前台准备就餐。
น้ำมะนาว ชามะนาว
ขอเชิญคิวที่ A56 มารับบริการค่ะ
อะไรดี อ๋อ หวาน ทุกคนและนี่คือคิวทำเล็บคิวที่8นะคะ และเราได้คิวที่ 20ค่ะ นี่นะคะ ระหว่างรอเราก็จะเล่น โนมิโด กัน โอเคเริ่มเปิดเปิด ไม่มี เกมจบแล้วค่ะ นี่คือโฉมหน้าผู้แพ้นะคะ เขามองแรงนะคะ
ก่อนไง
แหม
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเสียใจร้องไห้ตาปูดอีก
round two round two
อาจจะเปิดมาใบหนึ่ง
round two จ้ะ ขอโทษนะบี อีกแล้ว ฉันชนะอีกแล้วฉันชนะอันนี้ต่อให้ไหมคะ
ต่อให้อยู่ต่อให้อยู่
เอาหน่อย ตรงนี้ใช่ปะเขาก็จะมีบอกเลยว่า ได้ ตอนนี้นะคะดิวทำเล็บได้คิวที่11นะคะ แต่ของเรา คิวที่20นะคะพักก่อนเพราะว่าใกล้จะถึง คิวที่เราจะต้องเข้าไปแล้วนี่ A62 A63 นี่คือเรามาตั้งแต่บ่ายโมง 44บ่าย2 โมง 9 นาที คำนวณซิเวลากี่นาทีประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ
บ่ายโมง 44เหรอ
เออ
25 นาที
25 นาที รอ
เย้ในที่สุดเราก็ได้เข้าไป
ขอเชิญคิวที่ A65 มารับบริการค่ะ
ไปครับ
แต่ขออนุญาตแนะนำน้ำซุปนะคะ แล้วเราจะมีหม้อสามแบบมีหม้อเดี่ยวที่เป็นช่องใหญ่เลยแล้วก็หม้อสองช่องแล้วก็หม้อสี่ช่อง ถ้ามาสองท่านอะปกติแนะนำให้เลือกน้ำซุปสี่ช่องจะคุ้มกว่า เพราะว่าราคาน้ำซุปมันเฉลี่ยลงอยู่แล้ว ก็คือตัวเนี้ยเราจะได้ทานหลายน้ำซุปกว่าในราคาที่คุ้มกว่านะคะ เหมือนหม้อเดี่ยวอย่างเงี้ยถ้าเห็นภาพหม้อเดี่ยวมันจะอยู่ที่ประมาณ500-600คุณลูกค้าก็ได้แค่น้ำซุปเดียว
อืม
แล้วก็หม้อสองช่องก็อยู่ที่จะประมาณ200-300เลือกสองช่องก็ตกประมาณ400-500แล้ว ก็ได้แค่สองช่อง แต่ตอนนี้เราจะได้น้ำซุปสี่ช่อง แต่ว่าในสี่ช่องนี้ไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมดสี่ถ้าสมมติว่ามีน้ำซุปที่อยากทานแค่สามน้ำซุปสามารถเลือกน้ำเปล่าได้ช่องนึงเป็นบริการฟรีนะคะ ราคาน้ำซุปก็จะคิดแค่สามช่องที่คุณลูกค้าเลือกไป
ครับ
แล้วก็เลือกเป็นสองช่องก็ได้นะคะ ตอนนี้มันก็จะคุ้มกว่าเลือกเป็นสองช่องใหญ่ เพราะยังไงน้ำซุปเราเติมเรื่อยๆอยู่แล้วเป็น refill นะคะ แล้วก็น้ำซุปแนะนำก็จะมี3ตัวนี้นะคะ เป็นหม่าล่าสามสหายมะเขือเทศตัวนี้เป็น standard นะคะ ส่วนใหญ่คนจะชอบตัวนี้สามตัวนี้ขายดี หม่าล่ามีกากพริกตัวนี้จะรสชาติออกเผ็ดๆชาๆหน่อย จะใช้ผงไก่นะคะ แล้วก็หม่าล่าสามสหายจะเป็นน้ำสต๊อกไก่รสชาติจะเหมือนน้ำข้าวต้มแต่ว่ามันจะหอมจะกลมกล่อมแล้วก็เราจะใส่เครื่องเทศจีนด้วย มะเขือเทศก็จะออก เปรี้ยวๆหวานๆตัวนี้ใช้มะเขือเทศสดทำค่ะต่อต้มเรื่อยๆมันจะข้นๆหน่อย
เอาสามอันแรกเลยเนาะเอาสามอันนั้นเลย
โอเคแล้วอันนี้หนูแนะนำตัวอื่นนะคะ ก็จะมีหม่าล่าน้ำมันวัวที่เพิ่ง add เข้ามาตัวนี้ก็จะ ต่างกับตัวเก่าตรงที่ใช้น้ำมันวัวมันจะเข้มข้นกว่าหอมกว่ามีกลิ่นมากกว่า แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าไม่ได้ทานเนื้อตัวเนี้ยจะกลิ่นแรง
ไม่กักวัว
แล้วก็น้ำเงี้ยวก็จะออกไทยๆหน่อยตัวนี้จะออกเผ็ดๆเค็มๆเล้งกระดูกหมูก็ออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆนะคะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีน้ำซุปเห็ดก็จะออกเป็นใสๆสีดำนะคะ ตัวนี้จะออกเค็มๆค่ะหอมเห็ดหน่อย ต้มยำกุ้งก็จะเข้มข้นหน่อยเปรี้ยวๆหวานๆข้างในใส่กุ้ง
ต้มย
แล้วก็ผักกาดดองจะออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆค่ะ อันนี้คุณลูกค้าเลือกตัวไหนกดบวกได้เลยนะคะ
เอาอะไร
ำได้เอาสามสหายหนึ่ง
มาล่า
มาล่าเคยกินยัง
มาลอง
อ่ะลอง ต้มยำได้ไหมอยากกินต้มยำกุ้งอ่ะ
ได้ แล้วก็ซุปมะเขือเทศแล้วก็ต้มยำนะ
อ่า
ไปที่สั่งอาหาร
อ่า ค่ะ
แล้วยังไงต่ออะ
ไปที่สั่งอาหาร ร้อนเหมือนกันเนาะตรงนี้
ร้อนเหรอของเขาไม่ร้อนนะ หรือว่าเสื้อหมีหนาวอะ
อาจจะใช่ เส้นกังฟูคือมาตรฐานต้องสั่ง จริงๆเขาจะมาทำให้เรา
เส้นกังฟูหนึ่งนะ เมนูเนื้อเอาอะไรหรือกินอะไรอะ
สันคอ
ดีกว่าสามชั้นอีก
เออสันคอ
ถ้าจานเล็กจานใหญ่อะ
เอาจานใหญ่ไปเลยแล้วก็หมูสามชั้นจานเล็กไหม
จานใหญ่มาเลย ได้
หอยเชลล์น่าลองนะ เลย
ต่อไปนะคะเราก็จะมาปรุงน้ำจิ้มกัน สำหรับใครที่แพ้อาหารนะคะ ก็เลือกดูได้เลยว่าแต่ละน้ำจิ้มมาผสมอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมที่หลากหลายมากๆเลยนะคะ ซึ่งทางร้านนะคะเขาก็จะมี อัตราส่วน
ปรุงเอง
ผสมน้ำจิ้มแต่ละแบบ
นี่เขาบอกว่า
ให้ด้วยนะคะ นี่ก็อ่านตามนี้ได้เลยว่าส่วนผสมใส่ไปเท่าไหร่ เริ่มจากหยิบถ้วยน้ำจิ้มข้างล่างก่อนนะคะ
เชฟเล็กค่ะ
จริงเหรอ
อืม โอ้
เรากลับมาแล้ว โอ้โห อาหารเต็มโต๊ะเลย ซุปที่เราเลือกนะคะ ก็จะมีหม่าล่าต้มยำกุ้ง สามสหาย แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ส่วนหมูของเราก็จะเป็นหมูสามชั้น แล้วก็เป็นสันคอหมู ส่วนอันนี้เป็นหอยเชลล์ค่ะ และสีถ้วยนี้ก็เป็นน้ำจิ้มที่เราไปปรุงจากซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ไหตี้เหลา แล้วก็น้ำจิ้มงาแล้วก็น้ำจิ้มน้ำมันงา
คุณเฟิร์น ที่พนักงานเขาทำมาให้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยน้ำซุปนะคะ เวลาน้ำซุปมาเราก็จะต้องเอาน้ำซุปอะเทใส่ตรงนี้แล้วก็แบบกินได้
ได้เลยค่ะแต่ว่าแนะนำให้ซดรองท้องก่อนทานค่ะตัวนี้จะเป็นถ้วย เหมือนแบบเราชิมน้ำซุปก่อนค่ะคุณลูกค้าอยากได้เป็นน้ำซุปตัวไหนดีคะในนี้แนะนำแค่3ตัวนี้นะคะไม่แนะนำหม่าล่าเพราะว่าหม่าล่าจะแสบปาก
เอาอันนี้ก่อนละกัน ครับ
ลูกค้าเหรอคะ
เหมือนกันค่ะ
กันนะ จีนนิดนึง
ทานง่ายเลย
อันนี้คุณลูกค้าตักมาเป็นสามเป็นน้ำจิ้มไหตี้เหลาใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวนี้ต้องผสมน้ำมันหม่าล่านิดนึงนะคะ
ผสมในน้ำซุป ได้เลยใช่ไหม
ใช่
ว้าว
อันนี้จิ้มทานได้เลยนะคะคลุกๆแล้วจิ้มทานได้เลย
บีบีอันนี้เป็นสันคอหรือว่าสามชั้น
สามชั้น
สัก15 วิ
อ่ะเอาไอ้นี่ไว้ไหน
ได้หมดเลย
เรากินเป็นหลักอ่ะเนี่ย
นี่คือรหัสลับนะคะทุกคน วอซื่อ เซียน เซียนหนีหลาย วอซื่อเซียนหนีหลายจื่อให้ตีเหลา ได้แล้ว หน้าเขาดำปะ
ไม่ดับ
วอซื่อเซียนหนีหลายจื่อให้ตีเหลา ดู ของเขาคือ
เนี่ยมาแล้วนี่ไง
ยาวมาก ยาวมาก นี่เขาบอกว่าที่เขาทำยาวเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะ ให้แบบจุ่มเข้าไปข้างล่างพอแล้ว15 นาที
น้ำจิ้มเขาอร่อยดี
คือเขาทำมาให้ใช่ไหม ไม่น้องที่เราทำเหรอ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
บอด ได้แล้วค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นซุปมะเขือเทศ เขาทำมาให้ พร้อมแล้วนะคะคุณเฟิร์น
ค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ
หมอซื่อเทียนหนีหลายจือให้
ขอแบบน่ารักน่ารัก
<laughs>
หมอซื่อเทียนหนีหลายจือให้
เท่าไหร่ก่อนอายุเท่าไหร่ เลยไหม
เออ
มาเดี๋ยวมา
มาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว
มามา แล้วอันนี้ไว้ใส่อะไร
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ โค้ดรหัสลับของไหตี้เหลานะคะ ก็คือหวอซื่อ เจียนหนีหลายจือให้ตีเหลาจำขึ้นใจเลย
ต้องทำให้น่ารักน่ารักด้วย
แบบดูสดมาก ได้เยอะเหมือนกันเนาะ สเต็ปเทพเป็นนุ่มกังฟู
แล้วนะ
เอาลุย
อุ้ย อุ้ยทอดแท้เลยอ่ะ ยาวมาก ลีลา
ที่เคยควงแล้วกระโดดเชือกไปด้วยไหม
ได้ฮะแต่ว่ามันจะกินไม่ได้
ใช่ใช่
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
มาใกล้ๆเคยมีลูกค้าทักเลย
พอติดกันแล้วมันเอาออกยากมาก
อ๋อโอเคขอบคุณครับ
แต่เวลาลวก2-3 ชั่วโมงนะ
อะไรนะ
2-3 นาทีนะ
โอเค
แต่อยากรู้เหมือนกันว่าถึง2 ชั่วโมงแล้วมันจะยังอยู่ไหม
ใช่
นั่นสิ
มันจะหดแล้วล่ะ อะไรอยู่ในนี้บ้างอ่ะ
ตับไหม
ตะเกียบยาว นี่คือน้องตับ
มาลวกหอยแครง
ลองชิมเลย
สงสัย
ตับหมูอร่อยนะ
อร่อยนะ
เวลามันสุกมันจะเป็นสีส้มใช่ปะ
ใช่ ใส่นี่นะ
มันดับคาว
ดูหอยเชลล์ครับทุกคน
นี่ใช้อันนี้คีบนะคะทุกคน
ไม่จิ้มน้ำจิ้มเหรอ
คือในความรู้สึกอะถ้าไม่จิ้มก็อร่อยนะ ไปลงกับต้มยำกุ้งอะคืออร่อยมาก อันนี้คือจิ้มอะไร
จิ้มของเขาอ่ะจิ้มอันไหนก็ได้บีลองดูหลายๆอย่าง
วีบีให้สี่ซุปนี้เลือกมาที่ไหนที่หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยของฉันนั่นสุดท้ายเลยเหรอ
ไม่ของเธอมันคือต้มยำกุ้งที่เคยกินอยู่แล้วไง ทันปะแต่ถ้าเอาแบบหากินยากนะเบสที่เซอร์ไพรส์เลยนะอันนี้วันหนึ่ง กับหนึ่งกับสอง
นะหนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่เดาได้
สามสี่ ทำเป็นรู้ดีอีกละเก่ง เก่งเกิน
ดูไว้นะทุกคน ผมอะ มองทะลุปูโป่ง
เรียกข้าว่า
อับดุล
ทำไม
เนี่ยทุกคน เอามือถือไปแล้วก็ไม่คืน ไม่ให้ใช่ไหมงั้นจะแฉ
แฉอะไรเล่าสิ
นี่ทุกคน วันนี้นะแผนไว้ว่าจะมาตั้งแต่กี่โมงรู้ป่ะ ที่ทุกคนเห็นน่ะตอนนั้นน่ะเรามาประมาณบ่ายกว่ากับบ่ายสองใช่ป่ะ ตอนแรกแผนกันไว้อ่ะจะมาที่เนี่ยประมาณ11 โมง มีคนเหวี่ยง ฟาดงวงฟาดงาบอกว่าไม่มาแล้ว อะไรวะ อะไรเนี่ย ครับ
Happy birthday นะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย Happy birthday นะคะ
อ๋อ
รบกวนถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ นี่นะคะมีป้าย Happy birthday ให้ตีเหลาแล้วก็มีนาฬิกาเกิดความแตกค่ะ ถ้าเอาโทรศัพท์ไปแล้วแบบเขามาแล้วตายแล้วไม่มีอะไรถ่ายนะคะ เราต้องยึดโทรศัพท์ไว้ก่อน
<coughs> สัมภาษณ์ครับ
ยังไงคะ
แหมตอนนี้กับเมื่อเช้านี่เป็นคนละคนเลยนะฮะ
ทำไมครับ ทำไม
<laughs> ตอนนี้กินอิ่มแล้วครับกินอิ่มแล้วยิ้มออก เมื่อเช้านี่บ่นปวดท้องปวดท้องไม่กินแล้วจะไม่มาแล้วเนี่ย
อะไร
ตอนนี้นี่อิ่มแล้วครับ
ฉันก็
เกลี้ยงหม้อเลยครับ อ่า ไปบอกว่าตอนไหนเนี่ย
ฮะ
ตอนไปเอาแตงโมใช่ไหม
รู้ได้ไง
มีอยู่ตอนเดียวไม่เคยบอกตอนไหน เคยบอกเขาว่าอะไร
ฮะ ก็บอกว่ารบกวนเซอร์ไพรส์แฟนหน่อยนะคะวันนี้ใกล้ถึงวันเกิดแล้วอะไรอย่างนี้ เป็นไงล่ะน่ารักไหมพี่หมี
<laughs> ให้คนอื่นดูเอา
หรือว่ามันต้องซูมอะไรเกรียนๆแน่เลย
อะไรฉันไม่ได้เป็นคนเกรียนอย่างนั้นซะหน่อย
หรอ ฉันจะกินอันนี้รอเลยนะฉันจะปิด
กินเลยกินเลย
อันนี้คือถาดที่สอง
ศักนินรัตดา วาสนาดานัย มาโนด จำไม่ได้
มาโลดรัตนาวัฒนาสายลุง
เออ
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้กันนะคะ
อืม
โอ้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 
ไม่เอาเลย
ได้ค่ะสักครู่นะคะ โอ้น่ารัก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
เราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คิว17กินคือกินเสร็จแล้วนะ ซึ่งคิวที่16มีคิว20ได้แล้ว กลับแล้วนะคะทุกคนโดยรวมก็คือ น้ำซุปดี หมูดี นี่แหละน้ำจิ้มก็ดีโอเคตอนนี้เขากำลัง น่าเครียดๆเพราะว่ารองเท้ากัด สงสารนะปะกลับกันเถอะ
ขอเชิญคิวที่ A114 มารับบริการค่ะ
บ๊ายบาย ใครกินแล้วเป็นยังไงนะคะคอมเมนต์มาได้เลย บ๊ายบาย
ขอเชิญ